นั่นล่ะกินแตงแคนตาลูปนั่นล่ะ เดี๋ยวอีแม่จะไปเข้าป่าหลังบ้านจะค้าวก่อน ว่าจะมีเห็ดเกิดจากดอกหรือเปล่า ทุกคนตอนนี้นะเวลาทุ่มหนึ่งนะคะข่อยเพิ่งจะทำความสะอาดบลูเบอรี่เสร็จนะคะเมื่อนี้บ่ได้ไปเก็บบลูเบอรี่หรอกค่ะทุกคนตอนเช้าก็เข้าในเมืองพอตอนบ่ายมาฝนตกก็เลยตัดสินใจบ่ไปแล้วก็ทำความสะอาดบลูเบอรี่จากเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้ว ได้หากล่องเครื่องเมื่อนี้ก็เลยพาทุกคนไปเลาะเบิงป่าหลังบ้านนี่แหละค่ะ ว่าจะมีเห็ดจากดอกบ่ไปค่ะทุกคนเฮาไปเลาะเบิงเห็ดกันนะคะข่อยเห็นเพื่อนๆนะในเฟซนะพากันไปเก็บเห็ดได้เยอะแยะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยยังไม่รู้นะคะว่าป่าแถวนี้นะจะเห็ดจะจะออกหรือยัง ตอนนี้นะเวลาทุ่มสิบนาทีนะคะ ไปว่าโดนเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ไกลนั่นแหละค่ะ ห้อยน้ำฝนห้อยฝนตกเพิ่งจะเช้าวังตอนสี่โมงแลงนั่นแหละค่ะ ตอนสี่โมงแลงก็ยังลิ้นลิ้นอยู่ไม้กองอยู่นี่เพิ่นเอาไปแล้ว แต่ว่ายังกองนี่ยังเพิ่นได้เอาไปเป็นแต่มีเห็ดบ่อันนี้มันห้อยหมูป่าเด้เนี่ยเข้ามาในนี่ผัดเป็นบ่เป็นแต่มีเห็ดมันบ่เป็นแต่มีเห็ดหรอกทุกคนเพราะว่าป่ามันนั่นป่ามันถูกตัดไม้ไปแล้วนะคะแล้วอันนี้ก็เลยบ่เป็นบ่เป็นชุ่มชื้นนะคะโอ้ยเขาจะได้กินเห็ดบ่ปีนี้เบิ่งดูค่ะทุกคนคือแห้งกินกินจั่งซี้ฝนคือหองกระตกเซาคือเป็นแห้งๆเอ้ย มันเห็ดอีหยังนี่ <laughs> เอ้ย เนี่ยค่ะ เขาตัดป่า ป่าเห็ดข่อยถูกเขาเจ้าตัดแล้ว ป่าเพื่อนนั่นล่ะ แต่ว่าข่อยมาเก็บเห็ด <laughs> เบิ่งดูค่ะ มันสิเป็นตามีหรือเปล่าน่ะ อ้ายเข้ามาบ่มีเลย ข่อยก็บ่อยากย่างต่อไปเด้ทุกคน เบิ่งค่ะ ป๊าดติโถ โอ้ยยุงก็หลายบาดนี่ มาค่ำโพด มันก็บ่ค่ำดอกทุ่มหนึ่งเนี่ย เพียงแต่ว่าคันย่างไกลไปนะมันก็จะมืดนะคะทุกคน หาแถวนี้บ่มีก็กลับบ้านท่านละ เบิ่งข่อยเอากระตามาอย่างดี แต่ก่อนน่ะมันจะอึดจะอยากหรือยังนี่ เฮ้ย เวลานายสิได้กินบ่เห็ดปีนี่ มันเป็นจั่งซี้ ฝนขนาดฝนของก็เซาตกมา มันคือเป็นแห้งๆในป่าเนี่ย หรือว่ามันตกเป็นหย่อมๆเบิ่งค่ะทุกคน อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่ เอ้ย โอ้ก็คือดอกทุกคนไปเฮาหาทางออกกลับบ้าน น่ะเฮ้ยข้อยละนาย ยุงก็กัด โอ้ยบ่คือดอกป่ะ ป่ะทุกคนเฮากลับบ้าน คันมายามมื้อเช้าก็สิย่างไกลอยู่นะคะ อันนี้นะมันค่ำแล้ว เอาเท่านี้ก่อนค่ะ ออกไปก่อน แวะหม้องนี้อีกจักหน่อยหามี เฮ้ย หม้องนี้ซุ่มซื่นอยู่ค่ะ เปียกอยู่ แต่ว่าก็บ่มีคือเก่านั่นล่ะ โอ้ย เนาะ สิได้กินบ่เห็ดปีนี้ หมู่เขาได้กินไปหลายรอบแล้ว บ่มีดอกทุกคน ไปเรากลับบ้าน <laughs> กลับอีแท้บาดนี้บ่แวะหั้นแวะนี่ เอ้ย เอื้อ ออกมาแล้ว <laughs> บ่คือดอกค่ะ มันค่ำบ่กล้าย่างไปไกล แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คิดว่ามันคงจะบ่มีดอก เพราะว่าปกติแล้วซอยที่ข้อยเข้าไปนะ ก็จะเป็นซอยที่มีเห็ดเกิดก่อนตลอดเลยนะคะ มืดลงมืดลงแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะฝนตกนะคะ อากาศก็จะเย็นๆนะคะ จักหน่อยก็สิเข้าหน้า Höst อ่า ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่หมูป่ามาดูดมันจะพยายามดูดเข้าไปในรั้ว แต่มันน่ะเข้าบ่ได้เบิ่งข้อยจะให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะนี่คือฮอยหมูป่านะคะ เขาก็จะมาขวดๆอยู่นี่ทุกปีนั่นแหละค่ะ <laughs> บ่ได้จักดอกดอก <laughs> บ่ได้ก็บ่กินดอกกันเนาะค่ะ ทันได้ฮอดเวลาที่จะได้กินเห็ด มาชมดอกไม้สวยๆกันก่อนนะคะ เป็นยังไงคะ สวยงามบ่คะทุกคน สวนหย่อมเล็กๆนะคะ <laughs> แดดออกแน่แล้วค่ะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบสามนาที ถือว่าข่อยออกไปย่างประมาณสามสิบกว่านาทีนะคะ นี่แหละค่ะ ไปเข้าบ้านนะคะ อากาศก็เย็นลงเย็นลงแล้ว โอ้ยแต่ว่าดอกกุหลาบช่อนี่นะ งามค่ะงามแน่ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน <laughs> งามไหมคะ เอ้ยสวย อากาศเขาขึ้นบ้าน บ่ได้เฮ็ดพอดอก <laughs> ค่ะเมื่อเช้านี้ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้เข้าในเมืองนะคะ อ่าตั้งใจไปกดเงินมาให้มาจ่ายค่าไม้ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้อ่าสวิตช์เข้าบัญชีนะคะก็เลยอ่าไปกดเงินสดมาให้เพิ่นข่อยก็แวะช้อปปิ้งนะคะข่อยได้อ่าเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ได้ชุดชุดหนึ่งนะคะข่อยจะเอามาอ้างทุกคนนะคะ <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่าข่อยสิใส่คือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวข่อยไปใส่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสีขาวนะคะ แล้วก็เสื้อเสื้อเบาๆนะคะ เป็นตาใส่ดีนะคะ เดี๋ยวก็จะลองให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเป็นชุดสายเดียวนะคะ งามบ่คะทุกคน บางทีอาจจะใส่กับเสื้อคลุมก็ได้นะคะ นะคะ <laughs> แต่ว่ากางเกงขาสั้นข้างในนะคะเป็นสีดำ จะต้องใส่ขาสั้น อ่าสีขาวนะคะ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ งามบ่คะทุกคน เป็นแปลกๆอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าข่อยก็มีอ่า เสื้อ เสื้อคลุมหน้าสีอื่นอยู่นะคะ สีแสดนะคะทุกคน เดี๋ยวข้อยจะใส่เสื้อตัวนี้ให้เบิ่งนะคะ เสื้อตัวนี้นะเหมาะใส่กับกางเกงนะคะ ลองใส่ตรงนี้แหละ งามบ่คะ แต่ว่าคันใส่กับกางเกงก็จะเข้ากันนะคะทุกคน หรือว่าใส่เป็นใส่กับกระโปรงอื่นอันอื่นนะคะ <laughs> เป็นจั่งใดคะ บ่แพงนะคะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะ